แม่เอ้ยไปสุดแล้วเนาะ
เออแม่นเจ้า
เห็นหรอ
เจ้าบ่ได้รำขี้ไล่เด้พ่อใหญ่
บ่ผมผมลำบ่เป็น
เป็น
ที่แต่ว่าเสียงผมห้องอยู่
บ่เป็นจั่งใดเนาะ
บ่อันบัดเที่ยวเข้ามาค่อยคอพี่ข้อมาแม่
จ้า
ระวังเด้อยังไงเด้อ
เอาก็มีประสบการณ์ไปเรื่อยๆเนาะ
ใจยังไงดู
วันนี้ผมเอาแค้นใส่เสียงเจ้าเนาะโอ้ยอาหลาเลย
จ้า
เจ้าเลยออกไป
แต่ว่าตอนนั้นสันกะรำบ่ทันได้เป็นดอกพ่อใหญ่ ตอนที่ฉันมา
บ่บ่เจ้าลำบ่เป็นเจ้าเจ้ามีแก้วเสียงว่าแต่เสียงห้องมันไปได้เบิด
จ้า ตอนสันที่ฉันมาอัดเทปให้เจ้าน่ะ ฉันรำบ่ทันได้เป็น
มันมันก็ยุคนั้นมันใส่ได้
เป็นอยู่เป็นรุ่นพ่อใหญ่หนูมา
มีโลกกีดกันผมเด้อตอนผมสิดังน่ะ
ติ
ว้ายบ่ให้ผมออกเด้อ
เออ
อันชมรมหมอลำก็บ่ให้ออกโอ้ยมันบ่ว่างอะคุณหมานซั่นตอนแรกว่าสิให้ออก
เบิ่งฉันสิเว้าให้ฟัง เราไปรำงานบ้านหนองมือวันที่ยี่สิบหกเนาะ ฉันก็ย่างเข้าไปเล่นนำเพิ่นล่ะ เพิ่นบ่อยากเว้านำฉัน เว้าง่ายๆจั่งซี้ล่ะ ยายสุกับตาดีลกน่ะ
บัดนี้เพิ่นเพิ่นกีดกันแต่บัดนี้บัดนี้ให้ไปออกแล้วแม่น้องหนูเกดเด้อซั่นเสียงเจ้าอาที่แรก
เออ
ผมก็ไปแล้วบัดนี้เพิ่นบ่เว้าให้นะแม่หนูเกดว่าไอ้หมานจะเว้าเด้อซั่นว่าแฮกถือคิงว่ะเออเบิ่งเบิ่งบ่ถือคิงตะกี้มัน
ตอนนั้นมีแต่พ่อใหญ่ดวงเว้าเนาะ
เออตะกี้มันคล่องได้ไหมล้อม
จ้า
ผมผมจะเว้าเป็นมาแต่ไหนวะอ่าสวัสดีพ่อพี่น้องชาวอำเภออิหยังกันเนาะวันนี้อ่าสำนักงาน